สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกัน นะฮะยามว่างนะว่างมากเลยตอนนี้ทุกอาชีพมันว่างหมดแหละเศรษฐกิจ อย่างกำลัง แย่นะฮะ ขอให้ทุกคนประหยัดสุดๆเพราะประยุทธ์ยังต้องอยู่อีกนานนะครับ เราคุยเรื่องของเรานะฮะคุยไปคุยมามันก็เฉียด คุกไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราคุยกันในหัวข้อเรื่องนาฬิการัสเซียนะฮะรัสเซีย สังเกตบนโต๊ะจะมีนาฬิกาอยู่2เรือนนะครับ มีตุ่มใหญ่ๆ อันนี้คือสไตล์รัสเซียนะครับ ลูกค้าส่งนาฬิการัสเซียมาให้ แก้นะฮะ บอกให้เลยครับแจ้งมาหน้าที่นี้เลยแก้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอะไร นาฬิการัสเซียเคยโด่งดังนะครับในตอนเมื่อสัก20หรือ30ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเราเรียกว่านาฬิกาโซเวียตโอ้ดังมากทรงแบบนี้แหละ นะคลิปโซเวียตเนี่ยเพิ่งจะได้ทำครั้งนี้เพราะว่าได้เจอของจริง รุ่นตอนช่วงนั้นเนี่ยออกมานี่เยอะเลยนะฮะแต่ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นเรือนเล็กนะครับจริงๆมันจะมีเรือนใหญ่เรือนใหญ่เรือนเล็กแล้วก็มีสารพัดสีแหละสีน้ำเงินสีฟ้าสีอะไรก็สีไปเรื่อยอันนี้ของลูกค้านะครับอันนี้ของผมเอง นะ ของผมก็จะหน้าตาอย่างนี้ คล้ายนะฮะคล้ายคือนาฬิกาโซเวียต เป็นนาฬิกายี่ห้อเดียว ที่ของปลอมดังนั้นมีของปลอมออกนะออกเยอะนาฬิกาอะไรที่มันนิยมกันมากๆเนี่ยแป๊บเดียวของปลอมก็จะออกแล้ว โซเวียตเป็นนาฬิกายี่ห้อเดียวที่ของปลอมใช้ดีกว่าของจริง อันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะเรื่องจริงนาฬิกาของเขาเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ตัวแทนซ่อมกันจนไม่ไหวเขาซ่อมกันจนเขาบอกว่าเขาหมดปัญญาไม่ไหวแล้ว ขายไป10เรือนนะฮะจะต้องถูกเคลมประกันประมาณ8หรือ8 ถึง 9เรือน คือคุณภาพด้วยคุณภาพของเขานั่นแหละ จนศูนย์บริการ ตอนนี้ก็น่าจะเลิกไปแล้วแหละ ศูนย์บริการของเขาส่งเครื่องมาให้ร้านค้าเลยนะฮะส่งมาให้เลย5-6ตัวเลยนะเท่าที่จำได้บอก เฮีย สำรองเอาไว้ที่ร้านเลยถ้าลูกค้ามาเฮียก็จัดการเองเลยยกเครื่องวางให้ลูกค้าใหม่ นะครับ ตัวเครื่องของตอนนี้ที่ร้านไม่มีแล้วนะแต่เราก็โชคดีได้มีโอกาสได้เห็นของจริง นะครับหน้าตาเครื่องโซเวียตเป็นอย่างนี้นะครับ เคสก่อนหน้านี้ที่ทำเรื่อง นาฬิกาโซเวียตอยู่แต่ว่าไม่มีรูปมาเพราะว่า เจ๊แรกแย้มแกไม่ส่งมาให้ดูนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้เปิดดู เห็นแต่ในรูปก็ส่งมาให้แต่ในรูปทั้งที่ส่ง มาถึงเมืองไทยแล้วนาฬิกามีปัญหา แก นาฬิกาหยุดเดินแกก็คงจะไปให้ช่างแถวนั้นนะฮะแถวสุราษฎร์เนี่ย เปลี่ยนถ่านให้ก็คงจะไม่มีอะไรนะฮะเครื่องโซเวียตเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่คือเครื่องโซเวียตแท้ๆเลย สังเกตเห็นเครื่องหมาย CCCP นี่แหละ ย่ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะใครรู้ก็ตอบด้วยแล้วกัน ตอนมาไม่มีถ่านนะครับนี่ผมทดลองใส่ถ่านลงไปนะฮะก็คือใส่ถ่านญี่ปุ่นไป เครื่องก็ไม่เดิน ไม่มีอะไรนะครับเรือนนี้ไม่มีนะฮะ ไม่สามารถซ่อมได้ นะครับ ตอนถ้าจะทำให้เดินมีกรณีเดียวเลยนะครับ เท่าที่ดูในตัวนี้นะครับของเขาเนี่ยของแท้แหละแต่ของผมเนี่ยน่าจะของปลอม ลองดูครับของปลอมของแท้เนี่ยมันต่างกันยังไง มันเหมือนกันตรงที่ว่า ทั้งแท้ทั้งปลอมคุณ ภายนอกคุณภาพเดียวกันนะครับนี่ทำจากทองเหลืองนะฮะ ที่เห็นนี่คือทองเหลืองชุบโครเมียม เหมือนกันของปลอมก็ทองเหลืองชุบโครเมียม ของปลอม ทองเหลืองเนี่ยมันปั๊มง่าย นะครับ ทีนี้ เดี๋ยว เราก็จะได้มาดูกันว่า ของเทียม คาดว่าของเทียมนะฮะคือผมไม่มีตัวเปรียบเทียบแต่คิดว่าเป็นของเทียม ของเทียมเครื่องจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเครื่องญี่ปุ่นนะฮะเครื่อง2ถ้าจำไม่ผิด2025ประมาณนี้นะฮะ เครื่อง2025เป็นเครื่องญี่ปุ่น เครื่องตัวนี้ก็ดีนะฮะดีผมว่าดีกว่าตัวนี้อีก ถ่านเปลี่ยนง่ายหาเบอร์ง่าย เครื่องดูแลง่ายคงทน เวลามีปัญหาไม่ต้องเสียเวลาซ่อมยกเครื่องมาเลย นะครับเนื่องจากเครื่องหาง่าย ถ้าเป็นเครื่องลักษณะนี้ ถ้าคิดจะซ่อมเอ้ยไม่ได้เราจะต้องเอาเดิมๆไม่อย่างนั้นมันไม่ original ที่กลับครับไม่มีปัญญาทำ แต่ถ้าทำเป็นตัวนี้เราอาจจะต้องมีการแปลงเครื่องเล็กน้อย นะฮะ จะต้องทีนี้เรามาดูมายมใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนอาจจะสงสัย แล้วมันจะหมุนกันยังไงมายม ตัวนี้เป็นโซ่คล้องนะฮะโซ่คล้องเพื่อเวลาถอดมายมออกแล้ว มันจะได้ไม่หล่นหายแล้วก็คลายมายมก่อน ก็จะมีเม็ดมะยมอันเล็กๆอีกอันหนึ่ง ดึงแล้วก็หมุนเข็ม เหตุผลที่ผมคิดว่าของผมเนี่ยปลอมเพราะว่า ระบบต่างๆมันไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นจุดแรกก็เครื่องนี่แหละ อันนี้ผมซื้อมาไม่ได้มือหนึ่งนะฮะไม่ได้เก่าเก็บตั้งแต่สมัยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วไม่ใช่ ได้มาเมื่อไม่กี่ปีนี่เองแหละ จุดหนึ่งก็คือเครื่องไม่ตรงนะฮะเครื่องไม่ตรงจุดแรกจุดที่2เนี่ยของแท้มันจะฝามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะมันจะมีเครื่องหมายแต่ฝาของผมนี่ บ้าบอไปเลย เหมือนฝากี้ก๊อกไปเลย จุดที่3ก็คือของแท้มันจะเป็นหมุนเกลียว ของผมเนี่ย มันเป็นฝาหลอกเห็นฮะเห็นเครื่องเห็นรอยมาร์กสำหรับหมุนแต่จริงๆไม่ได้หมุนใช้เป็นฝางัด ของผมเนี่ยก็เลยน่าจะเป็นของปลอม แต่ปลอมได้ เหมือนและคุณภาพดีกว่าของแท้ด้วยซ้ำ ทีนี้ก็จะต้องถามลูกค้าละครับว่า แกจะยอมให้ ยกเครื่องไหมถ้ายกเครื่องคุณก็ใช้ตัวนี้ต่อได้ถ้าไม่ยกเครื่องก็ต้องเก็บตัวนี้เอาไว้เป็น อนุสาวรีย์ นะครับสายเดิมจริงๆไม่ใช่สายแบบนี้นะฮะ สายเดิมไม่น่าจะอยู่แล้วเป็นสายหนังเหมือนกันเป็นแผ่น สายหนังที่ไม่มีรอยเย็บตะเข็บข้าง และเป็นสายเรียบๆไม่มีรอยปั๊มลักษณะนี้ นะฮะอันนี้เป็นลักษณะของหนังวัวปั๊มลายนะฮะปั๊มให้เหมือนหนังจระเข้ ไม่ใช่หนัง ขี้เกียจนะฮะไม่ใช่หนังจระเข้ จงใจปั๊มลายให้มันดูเหมือนแต่เป็นหนังแท้หนังแท้หนังวัวนี่แหละ นะครับ ก็ ต้องขอคำตอบจากลูกค้าแหละว่าแกจะให้เปลี่ยนเครื่องไหม ถ้าไม่เปลี่ยนก็ตีกลับครับไม่มีปัญญาทำ นะครับเพราะเครื่องเก่าๆของเขาก็ไม่อยู่แล้วอ่ะผมก็จำไม่ได้จริงๆตัวเครื่องยังจำไม่ได้เลยว่าเครื่องเขาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย นะครับ ถ้าเขาทำเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันว่า ทำแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือเราซ่อมด้านในเราก็จะเห็นด้านนอกในกามก็จะเดินก็ไม่มีอะไรมากด้านในเราก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้แหละ เครื่อง2030นี่แหละ นะครับ ถ้าได้ซ่อม ก็เราจะได้ดูกันแต่ถ้าไม่ได้ซ่อมเราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ